วันนี้วันที่ 17 ตุลาคม 2555 นะคะ วันนี้เรามีโอกาสมาเยี่ยมสวนยางของพี่สงกรานต์เนาะ
ครับ
นามสกุลพี่
สงกรานต์ไร่ประชาครับ
เขาเรียกบ้านอะไรคะ
บ้านสังคมพัฒนาครับตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ค่ะ ทราบข่าวว่าพี่สงกรานต์มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทมิกเนเซ็นเตอร์
ครับผม
โดยใช้ซูเปอร์เอ็กซ์ร้อยพัทฝาขาวนะ
ครับ
แล้วก็แฟกเตอร์เอ็กซ์พัทฝาแดงเนาะ
ครับผม
กับไร่ยางพาราของตนเอง พี่สงกรานต์มีกี่ไร่คะ
ครับ ทั้งหมด9ไร่ครับ
9 ไร่ เป็นพันธุ์อะไรพี่
RRM 600ครับ
เนาะเริ่มกรีดได้กี่ปีละ
กรีดได้9 ปีแล้วครับ
9 ปี
ครับ
มันก็มีปัญหาบ้างเนาะมีปัญหา
ครับมีปัญหาบ้างครับ
ค่ะ ต้นยางพาราเป็นอย่างไรบ้างคะพี่ที่มีปัญหา
หน้ายางแข็งหน้ายาง
น่าจะ
แตก หน้ายางแตกครับ
บางต้น แล้วบางต้นก็ไม่ไหล
ครับบางต้นก็ไม่ไหลครับ
เช่นต้นนี้ สักอายุเท่าไหร่ละคะ
ต้นนี้อายุ
ต้น
ต้นยาง9 ปีครับ
9 ปี
น้ำยางไม่มีอยู่
แล้ว กี่เดือนละที่ไม่ไหล
6 เดือน
6 เดือน
ครับ
พี่มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์ฉีดพ่นไปกี่ครั้ง
ผมใช้
ต้นเนี้ย
ไป3 ครั้งครับ
3 ครั้ง
ครับผม
6 เดือนแล้วพี่ลองกรีดดูทุกครั้งเวลากรีดมันก็ไม่ไหล
ครับผมมันก็ไม่ไหลครับ
แล้วมันเริ่มไหลตอนไหนพี่เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ไป
มันเริ่มไหลครั้งที่2ครับครั้งที่ 2
เมื่อ ครั้งที่ 2 เริ่มไหล
ครับผม
ไหลระดับไหนพี่
ห น้ายางก็จะนิ่มครับ
หน้ายางนิ่ม
ครับผม
เดี๋ยวอันนี้กรีดได้กี่คืนกี่วันยังไงเอ่ย
ตัวนี้ กรีด2 คืน
2 คืน
ครับผม
มันจะเต็มแล้วนะเนี่ยเนาะ
ครับผม
จากที่6 เดือนไม่ไหลเลย
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวจะรบกวนพี่สงกรานต์เนาะ
ครับ
ตอนนี้เป็นช่วงตอนเย็นด้วยเย็นของวันที่10
จากที่ไม่ไหลมา6 เดือนเริ่มไหลเดี๋ยว
ครับผม
ลองกรีดนิดนึง
ลอ
ครับผม
ลองกรีดดู
งกรีดที่ว่ามันจะนิ่มจะง่ายอย่างที่
นะ
เจอกันมา
อาจารย์เกลองดูซิ
ลองดู
แสงจะบังป่ะอาจารย์เก
แสง
แสงจะบังเนาะ โอ้
จากยางไม่มีก็เริ่ม
นะ
จาก
มีแล้ว
เห็นปะ
ยางไม่มีเลย
นี่ท่อน้ำยางมันจะหาย
อ๋
แต่ก่อนสิบ่มีท่อน้ำยางเลยนะ
อแต่ก่อนไม่มีท่ออันนี้มันเริ่มมีบ้าง
ครับ นี่มันเริ่มขึ้นนี่ท่อน้ำยางเริ่มเกิดขึ้นมา
อ๋อค่ะนี่เพิ่งแค่3
นะเห็นไหม
ครั้งเองเนาะจากต้นที่มีปัญหาไม่ละ
ครับ นี่ยังบ่ทันได้ปกติปานใด
เพิ่งจีบไปแค่ 3 ครั้งเราก็ต้องดูแลไป
ช่วงนี้บ่ทันได้มี ครับ
ช่วงยังไม่มีท่อเลย
เรื่อยๆแต่มันไหลดีจังเลยเนี่ย
แล้วพี่บอกว่าออกมากกว่าเข้าด้วยใช่ไหม
น้ำยาง
ใช่
ต้นเนี้ยเออ
ใช่ครับใช่ใช่
ต้นนี้มันเป็นยังไง
จากที่มีปัญหาเนาะ
ครับจากที่มีปัญหาครับ
เออ
จ้ะ
เออ
โอเคเนาะ
เห็น พี่บอกฉีดบ่อยกว่าเขาอีกเหลือก็มาซ้ำเหลือมาซ้ำ
เดี๋ยว จ้ะ
เหลือมาซ้ำ
ค่ะค่ะก็ขอบคุณพี่สงกรานต์มากนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ